สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLODNEE นะครับวันนี้ก็มีข่าวดีมาแจ้งให้กับทุกท่านที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้ได้รับทราบกันนะครับรวมถึงโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจอีกรายการหนึ่งก็คือโครงการคนละครึ่งเฟสสามนะครับที่เตรียมจะเข้าครม.ในวันอังคารที่หนึ่งมิถุนายนนี้นะครับและครม.ก็จะอนุมัติงบประมาณ หนึ่งจุดสี่ แสนล้านบาทและแจกเงินเยียวยาให้กับประชาชนอย่างเร่งด่วนที่สุดนะครับเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันนะครับว่าจะได้รับเงินกันเท่าไหร่กันบ้างนะครับก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับครม.เตรียมเคาะสี่โครงการใหญ่พยุงเศรษฐกิจอังคารนี้หนึ่งมิถุนายนมีทั้งบัตรคนจนผู้ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษคนละครึ่งยิ่งใช้ยิ่งได้เทเงินรวมกัน หนึ่งจุดสี่ แสนล้านบาทนะครับนางสาวกุลยาตันติเตมิตรผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าในวันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกสี่นี้จะมีการเสนอโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจเยียวยาเศรษฐกิจวงเงินรวม หนึ่งจุดสี่ แสนล้านบาทให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีพิจารณาได้แก่โครงการเติมเงินให้กับผู้มีรายได้น้อยที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนจำนวน สิบสามจุดหกห้า ล้านคนเดือนละสองร้อยบาทระยะเวลาหกเดือนใช้งบประมาณ หนึ่งจุดหกสี่ หมื่นล้านบาทโครงการเติมเงินให้กับผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษซึ่งเป็นผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนและเคยเข้าร่วมโครงการเราชนะรวมทั้งกลุ่มผู้พิการกลุ่มผู้สูงอายุจำนวน สองจุดห้า ล้านคนเดือนละสองร้อยบาทระยะเวลาหกเดือนใช้งบประมาณ สามพัน ล้านบาทโครงการต่อมาก็คือโครงการคนละครึ่งเฟสสามเป็นการกระตุ้นกำลังซื้อผู้มีรายได้น้อยและปานกลางและช่วยเหลือผู้ประกอบการรายย่อยด้วยโดยจะเป็นการจ่ายแบบรวมจ่ายรัฐช่วยจ่ายวันละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทตลอดระยะเวลาโครงการเป็นเงิน สามพัน บาทซึ่งแบ่งจ่ายไตรมาสที่สามและที่สี่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครอบคลุมประชาชน สามสิบเอ็ด ล้านคนโดยที่ผ่านมามีประชาชนเข้าร่วมโครงการแล้ว สิบห้า ล้านคนสำหรับโครงการคนละครึ่งเฟสสามจะเปิดให้เข้ามาลงทะเบียนรับสิทธิ์อีก สิบหก ล้านคนใช้งบประมาณกว่า เก้าหมื่นสามพัน ล้านบาทสำหรับคุณสมบัติโครงการคนละครึ่งเฟสสามนั้น หนึ่ง ต้องมีบัตรประจำตัวประชาชนและเป็นบุคคลสัญชาติไทย สอง อายุตั้งแต่ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันที่ลงทะเบียน สาม ไม่เป็นผู้ได้รับสิทธิ์ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโดยผู้ที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะไม่สามารถรับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งได้ นี่ก็เป็นข้อมูลข่าวสารโครงการเยียวยาของรัฐบาลนะครับที่เตรียมจะเข้าครม.อนุมัติในวันอังคารที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกสี่นี้ เพื่อเยียวยาประชาชนในรอบที่สามนะครับที่นำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบกัน และหากมีความคืบหน้าเกี่ยวกับมาตรการเยียวยาจากทางรัฐบาลนะครับเพิ่มเติมก็จะนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบทันทีนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้รับทราบข้อมูลก่อนใครสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ